จ่ายยา
คือการจัดการเนี่ยมันไม่ใช่จัดการรวดเร็วทันท่วงทีอย่างเดียวมันต้องดูในรายละเอียดอะว่าไอ้ที่ไปจัดการรวดเร็วทันท่วงทีเนี่ย
มันได้ประสิทธิภาพหรือเปล่า
จัดการตรงประเด็นหรือเปล่าแล้วทั้งหมดเนี่ย หาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่า
ฉีดวัคซีนก็ติดป้ายไง
ป้ายหาเสียง
เออ
เอ
โดยใครโดยใครโดยใคร
คือคือเป้า
อโดยพระคุณท่านนายกท่านผู้ว่าท่าน
ไม่ไม่ได้ไปควบคุมโรคระบาดเพื่อเป้าหมายของการควบคุมโรคระบาดอะไปทำงานควบคุมโรคระบาดโดยเป้าหมายอื่นน่ะ
ที่ปรึกษาผู้ว่า
ใช่
ซึ่งมันก็ทำให้ทุกอย่างผิดฝาผิดตัว
มันไม่เชื่อมั่นแล้ว รู้สึกว่าห่วยมากอะไรอย่างเงี้ยคนก็ด่าเต็มไปหมด แล้วพอรัฐบาลพยายามจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่า ขั้นแน่ จะแบบคล้ายๆแบบจะแก้ตัวอีกแล้วใช่ไหมเวลาที่เราจะล็อกดาวน์เรื่องโควิดให้มันได้ผลจริงๆเนี่ยคือคุณต้องห้ามคนออกจากบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมง ทีนี้เวลาที่คุณทำเนี่ยต่างจังหวัดมันทำได้คุณเห็นไหมที่ต่างจังหวัดบอกปิดสองหมู่บ้าน
ค่ะ
ปิดเลย
อืม
ปิดนี่คือหมายความว่า เเขาปิดโดยที่มันมีชุมชนมันเป็นชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมอะไรต่างๆคือมันมีการดูแลร่วมกันใช่ไหมอบตอะไรมันดูแลกันได้แล้วรัฐเนี่ยมันก็แบบเอาข้าวสารอาหารแห้งไปส่งปุ๊บพรึบ ทิ้งอาหารไว้อะไรต่างๆนี่ให้ให้ให้เขาดูแลกันเองแต่ ที่เราทำไม่ได้ในเมืองเนี่ยคือ จนปัญญา ไม่มีไม่มีระบบบริหารจัดการสมมุติคุณจะปิดชุมชนคลองเตยทำยังไง จะปิดยังไง
ค่ะ
สมมติปิดสิบสี่วัน ทำไง ไม่มีรัฐบาลคิดไม่ออกกทมคิดไม่ออก เพราะที่เพราะถ้าคุณทำเนี่ยคือคือถ้าคุณทำให้มันสะเด็ดน้ำเนี่ยคุณต้องทำอย่างนั้นแล้วก็คุณก็ต้องส่งข้าวสารอาหารแห้งส่งอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้ยังบริจาคกันอยู่เลยครับบริจาคกันเพียบไปหมดเลยเขาก็บอกว่าคุณไม่เข้าใจคนคลองเตยเหรอคนคลองเตยนะไอ้หน้ากากใส่อยู่อันเดียวตั้งกี่วันแล้ว แล้วคุณจะทำยังไง มันจะป้องกันยังไง คือชีวิตความเป็นอยู่เขาอีกเขาแบบมันไม่ใช่หาเช้ากินค่ำเขาบอกหาเช้ากินเช้าหาค่ำกินค่ำ
อืม
คือตอนนี้แย่กันหมดอะ
ค่ะ แต่คลองเตยกทมก็ก็รุกไปดำเนินการในบริเวณจุดนั้นนะคะส่วนคุณอนุทินไปลงพื้นที่
เหรอก กทมจัดการแบบแจกไอ้ยาฆ่าไวรัสที่ขาดแคลนกันคนละห้าสิบเม็ดน่ะเหรอ
ฟาวิพิราเวีย
เออ
พี่ถึกงงไหม
งง
งงไหมคะคือคือการจัดการเนี่ยมันไม่ใช่จัดการรวดเร็วทันท่วงทีอย่างเดียวมันต้องดูในรายละเอียดอะว่าไอ้ที่ไปจัดการรวดเร็วทันท่วงทีเนี่ย
เร่งเร่งจ่ายยา มันได้ประสิทธิภาพหรือเปล่า
จัดการตรงประเด็นหรือเปล่าแล้วทั้งหมดเนี่ย หาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่า
ฉีดวัคซีนก็ติดป้ายไง
ป้ายหาเสียง
เออ
เอ
โดยใครโดยใครโดยใคร
คือคือเป้า
อโดยพระคุณท่านนายกท่านผู้ว่าท่าน
ไม่ไม่ได้ไปควบคุมโรคระบาดเพื่อเป้าหมายของการควบคุมโรคระบาดอะไปทำงานควบคุมโรคระบาดโดยเป้าหมายอื่นน่ะ
ที่ปรึกษาผู้ว่า
ใช่
ซึ่งมันก็ทำให้ทุกอย่างผิดฝาผิดตัวแล้ว ปัญหามันจะเลอะเทอะบานปลายไปกันใหญ่อันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลเกี่ยวกับเรื่องคลองเตยแล้วไหนยังจะมาทำตู้ปันสุขอีกนะพี่ถึก
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวแล้วไหนแล้วยังต้องมารับบริจาคอีกเราก็ถามว่าแล้วไอ้เงินงบประมาณมันหายไปไหนแล้วเมื่อไหร่จะให้เลือกตั้งผู้ว่ากทมและยิ่งมาเกิดคลัสเตอร์แบบเนี้ยไอ้เรื่อง เลือกตั้งผู้ว่ากทมมันก็ยิ่งดีเลย์ไปเรื่อยๆและยิ่งผู้ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอีปัญหาที่มันหมักหมมอยู่ในกทมมันก็จะยิ่งเละตุ้มเป๊ะต่อไปอีกหาหัวหาหางไม่เจอพี่ถือเคยอยู่กรุงเทพแล้วรู้สึกว่ากรุงเทพมืดเท่า อันนี้มืดมืด literally นะมืดตรงตามตัวอักษรนะเท่าที่มืดอย่างทุกวันนี้หรือเปล่าอะถนนไฟดับไปสักยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะในกทมอะ
อืม
เนี่ยคือและทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเกี่ยวพันกันหมดทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาคุณภาพชีวิตปัญหาโรคระบาด แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาสังคมตามมาอย่างแน่นอนค่ะ
อืม โดยเรียกร้องอะไรไปก็ไม่มีการขยับ
คือปัญหาความ
แล้วก็วนกลับมาว่าผู้ว่าก็จะไม่ได้เลือกตั้งอ้างโควิด
ผม ขอต่ออีกนิดหนึ่งคือ คือปัญหาความ ไม่เชื่อมั่นรัฐบาลเนี่ย ที่ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคือ มันไม่เชื่อมั่นแล้ว รู้สึกว่าห่วยมากอะไรอย่างเงี้ยคนก็ด่าเต็มไปหมด แล้วพอรัฐบาลพยายามจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่า ฮั่นแน่ จะแบบคล้ายๆแบบจะแก้ตัวอีกแล้วใช่ไหม จะหาเสียงใช่ไหม จะคล้ายๆกับว่าจะพยายามกู้คะแนนนิยมกลับใช่ไหมจะโทษนู่นโทษนี่ใช่ป่ะ เออจะพยายามแบบตบตาชาวบ้านอีกใช่ป่ะอะไรเงี้ย มันเกิดมันเกิดลักษณะนี้หมดนะ
อืม
มันเกิดลักษณะนี้มันพวงกันไปหมดนะ
บางทีเรื่องบางเรื่องก็ทำก็ดีนะบางเรื่องที่จะทำเนี่ยเป็นเรื่องดีนะแต่ชาวบ้านไม่ไว้ไม่ไว้ใจแล้วไง
วัคซีนเนี่ย
ประชาชนก็ไม่วางใจละ
ที่คนไม่คนไม่เชื่อมั่นเลยวัคซีนเนี่ยเรื่องสำคัญที่สุดเลย
แต่คุณอนุทินก็พูดให้เชื่อมั่นให้ฉีดกันเถอะนะคะคุณอนุทินเนี่ยวันนี้ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสมุทรปราการไปเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวาทยานนท์นะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ต้องเร่งมือณขณะนี้ก็คือสร้างความมั่นใจให้ประชาชนที่จะรับวัคซีนย้ำว่าวัคซีนที่นำมาบริการนั้นได้รับการพิจารณามาอย่างดีถี่ถ้วนรอบคอบผ่านคณะกรรมการที่ประกอบด้วยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์มีโอกาสเกิดแน่นอนแต่วางแผนแก้ไขไว้แล้วนะคะแล้วก็พูดย้ำว่าวัคซีนเหมือนเกราะป้องกันโรคซึ่งรัฐต้องการให้คนไทยใส่ชุดเกราะหลังจากนี้จะสื่อสารทำความเข้าใจที่ถูกต้องกับประชาชนนะคะ
ในเดือนนี้จะมีวัคซีนซิโนแวค สามจุดห้า ล้านโดสที่องค์การเภสัชเรานำเข้าเดือนมิถุนาจะมีแอสตราเซเนกาล็อตใหญ่ฉีดให้ประชาชน เออ เนี่ยแล้วก็คือผมก็จะบอกว่าไอ้ที่คุณอนุทินพยายามจะโปรโมทนี่คือแบบบุคลากรก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์รายชั่วโมงปรับแผนป้องกันคุมโรคอย่างเต็มความสามารถวันหยุดก็มาทำงานทุกเช้าเจ็ดโมงไปประชุมทุกวันไม่มีวันหยุดอยากให้ทุกคนกำลังให้กำลังใจ คนทำงานผมและผู้บริหารสธทุกวันนี้ต่างให้กำลังใจกัน โดยเฉพาะคุณหมอโอภาส อธิบดีกรมควบคุมโรคเห็นจิ๋วแบบนั้นแต่แจ๋วมากทำงานบนความกดดันไม่มีเสียงวิจารณ์ก็ไม่บั่นทอนกำลังใจ แต่หลายครั้งที่คุณหมอพูดอธิบายข้อโต้แย้งก็เพื่อสร้างความเข้าใจประชาชนอย่างถูกต้องคุณหมอหวังดีเราก็ต้องให้กำลังใจ ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันเออผมให้กำลังใจฮะแต่ที่หมอบอกว่า ไอ้คนไปฉีดวัคซีนอเมริกาเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันผิด
เออ
คือคุณหมอพูดแล้วแบบนี่อธิบดีกรมควบคุมโรคพูดอะแล้วก็โดนคนตีจนหน้าแหกไปอะ
อืม อืม
คืออันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเวลาพูดอะไรเนี่ยบางทีอย่า คืออย่าปกป้องกันมากเกินนะคือพยายามจะแบบ
อืม
ผมดูหมอ ทั้งหลายของกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพยายามจะสร้างความเชื่อมั่นให้คนมาฉีดวัคซีนกันเถอะฉีดวัคซีนกันเถอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะปกปิดเรื่องไอ้ที่ปัญหาแบบ พยายามจะแย้งๆอ่ะเรื่องที่แบบซีโนแวคมันมีคนแพ้
ค่ะ
แพ้เต็มไปหมดอ่ะ
ใช่
อืม
แพ้เต็มไปหมดอ่ะพยายามจะแบบว่าเออ เหมือนกับแบบบอกว่า ให้มันเป็นทำให้มันเป็นเรื่องเล็กน้อย
อืม
คือ แล้วก็พยายามจะบอกว่า ฉีดเถอะหน้านะฉีดเถอะหน้า ยังไงก็ดีกว่าไม่มีอะไรเงี้ยผมผมก็ยอมรับว่าฉีดมันก็ดีกว่าไม่ฉีดแหละใช่ป่ะ แต่ว่าซีโนแวคเนี่ยคุณก็อย่าพยายามไปตีปี๊บมันมากนะเพราะผลการทดลองทั่วโลก ทั้งหมดทั้งหลายในซีโนแวคประสิทธิภาพมันต่ำที่สุด
ค่ะอืม
แล้วมันต่ำที่สุด จีนยังใช้ซีโนฟาร์มเป็นหลักนะ
อืม
จีนไม่ได้ใช้ซีโนแวคนะ
ค่ะ อืม
เราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไอ้ที่เราจำเป็นต้องใช้เพราะมันแก้ขัด
อืม
มันแก้ขัดเนื่องจากว่าเราไม่มีวัคซีนตัวอื่นที่มันดีกว่านี้แล้ว
อืม
แต่ว่าการที่มีซีโนแวคมันก็ดีกว่าเราที่จะแบบว่าไม่มีอะไรเลย
อืม
เนี่ย ดีมีซีโนแวคมันดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยเมื่อยอมรับเราก็ต้องยอมรับตัวนี้แต่หมออย่าพยายามบอกว่ามันไม่มีปัญหามาเลยมันมี มันมียอมรับกับมันเถอะคือตอนนี้คนไม่กล้าฉีดคนไม่ลงทะเบียน
คือแขกคิดว่า
วันก่อนเนี่ยมาบอกว่าวันก่อนบอกว่าซีโนแวคจะมาฉีดคนอายุเกินหกสิบใช่ป่ะ
ค่ะ
ร้องหา
เพราะว่าก่อนหน้านั้น
สุดท้ายต้องไปแก้ข่าว
ก่อนหน้านั้นบอกว่าแอสตราเซเนกาจะให้คนอายุหกสิบขึ้นไปฉีดเพราะคนอายุหกสิบขึ้นไปไม่เหมาะที่จะฉีดซีโนแวคแล้วก็เหมือนอย่างที่พี่ถึกพูดแขกคิดว่าบรรดาหมอที่เป็นข้าราชการทั้งหลายที่รับผิดชอบเรื่องนี้ หนึ่งอย่าปกป้องรัฐบาลมากเกินไปแล้วก็ออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเหมือนนมมันหกจากแก้วไปแล้วอ่ะมันกรอบมาไว้ในแก้วเหมือนเดิมไม่ได้เรื่องการวางแผนของวัคซีนของเรามันพลาดไปแล้ว
อืม
เราจะมาทุรนทุรายตอนนี้มันก็ไม่มีไฟเซอร์มากองอยู่ตรงหน้าเราหรอก ในเมื่อตอนนี้ทางเลือกเรามันมีแค่ซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาที่กำลังจะมีในเดือนมิถุนายน hopefully ฉีดดีกว่าไม่ฉีดแต่ผลข้างเคียงเราจะขอชี้แจงดังต่อไปนี้ว่าเราพบคนที่แพ้ซีโนแวคในอาการดังต่อไปนี้แพ้ในเวลากี่วันอาการแพ้มีอาการอย่างไรบ้างมีคนที่ recover จากอาการแพ้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มีคนที่ไม่ recover ภายใน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องไปกายภาพอะไรกี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ไม่เอ่อความน่าตกใจถามว่ามีไหมมีถามว่าน่าตกใจไหมก็น่าตกใจแต่สำหรับคนที่เป็นผู้ทำงานกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายเช่นหมอพยาบาลคนเก็บขยะคนที่ทำงานกับ Public Transportation
อืม
คงจะดีกว่านะ ถ้าได้ฉีดและเราก็จะได้แบบ move on เรื่องเศรษฐกิจก็จะขอร้องว่าเรายอมรับว่าผลข้างเคียงและประสิทธิภาพมันต่ำจริงๆ
คือบอกความจริง
ใช่พูดความจริงแล้วก็บอกว่าสำหรับคนที่ยังรอได้ก็สามารถรอวัคซีนตัวที่ดีกว่านี้ได้แต่สำหรับคนที่ จำเป็นแล้วอ่ะของมันอยู่แบบความตายมันรออยู่ตรงหน้าหรือความเสี่ยงมันรออยู่ตรงหน้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ฉีดตัวนี้ไปก่อนไหมถ้ามันมีตัวอื่นที่ดี จะฉีดซ้ำได้ไหมก็อธิบายให้ประชาชนแล้วไอ้ตัวหมอพร้อมอ่ะพี่ถึก
อืม ค่ะ
บางมันลักลั่นลักลั่นในที่นี้หมายความว่าเขาเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุกับผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคลงทะเบียนก่อนถูกไหม
ใช่แต่บางคนลงได้
ก็แล้วมันก็ทำให้คนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มอ่ะ เอ่ออายุหกสิบหรือไม่ได้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคแต่จริงๆแล้วโดยอาชีพเขาอาจจะมีความจำเป็นต้องฉีดเขาก็ลงทะเบียนไม่ได้เสร็จแล้วคุณก็มาบ่นว่าเปิดหมอพร้อมแล้วคนมาลงทะเบียนวัคซีนไม่เต็มคนไม่ยอมลงทะเบียนอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ คืออันเนี้ยคุณต้องไปแก้ไขระบบของคุณเองว่า
แล้วมีแล้วมีบางคนที่แบบไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็ลงได้ด้วยนะ
ใช่คุณก็ต้องเอาทำระบบใหม่ว่าเอา demand กับ supply ให้ให้เจอกันเพราะก็มีคนจำนวนมากยินดีที่จะฉีดซีโนแวคเพราะว่าคำนวณแล้วผลได้ผลเสีย
ใช่
ผลได้มีมากกว่าแต่ ตรงเนี้ยมันไม่ match กันไงคู่มันไม่เจอกันแล้วแขกอยากจะบอกอย่างนี้ว่าเงินชดเชยจากผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะก็ให้มันสมน้ำสมเนื้อไม่ใช่ว่าตายแล้วได้สี่แสนคุณก็ทำมาเลยว่าถ้าคุณป่วยแบบเจ็ดสิบสองชั่วโมงคุณได้เงินเท่านี้ถ้าคุณป่วยหนึ่งเดือนคุณทำงานไม่ได้คุณจะได้เงินเท่านี้คุณจะได้ค่ารักษาพยาบาลเท่านี้แล้วเคสที่ตาย จะได้รับเงินชดเชยเยียวยาเท่านี้เอาให้มันชัดๆคนก็จะได้รู้สึกเชื่อ
อืม
คือความจริงมันยังไม่มีใครตายนะ
มั่นว่า ค่ะแต่แต่ทั้งหมดเนี้ยมันต้องออกมันต้องกล้า
แต่มันมันส่งกันในไลน์เต็มไปหมดแล้วว่าตาย
ใช่ แต่ทั้งหมดเนี้ยพี่ถึก
ตายจากการฉีดฉีด
<laughs>
แต่แต่
ตายจากการฉีดวัคซีน
แต่ทั้งหมดที่แขกพูดอ่ะพี่ถึกมันทำให้ประชาชนรู้ว่ารัฐบาลอ่ะใส่ใจ รัฐบาลพยายามทำดีที่สุดกับทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่แล้วสิ่งที่ตามมามันจะได้เป็น trust เป็นความไว้วางใจแล้วคนก็จะได้แบบเออ ไม่งั้นคนก็ถามกันถึงเนี้ยฉันฉีดได้ไหมเออแบบ จะไปฉีดซีโนแวคดีไหมช่วยช่วยช่วยตัดสินใจแทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือตอนนี้มันแบบว่าข้อมูลมันขยักขย่อนไปหลายทิศหลายทางแล้วคนก็ไม่เชื่อมั่นรัฐบาลพยายามพูดสร้างความเชื่อมั่นแต่
ใช่ ค่ะ
คือแถมนิดนึง
ก็ยังไม่เชื่อมั่นสักทีอืม
ผมยกตัวอย่าง การที่พูดอะไรเนี่ยมันเข้าตัวเนี่ยผมจะยกตัวอย่างอันนี้
ค่ะ
พอไฟเซอร์บอกว่า โอ้ยเนี่ยเราจะขายวัคซีนให้กับประเทศที่แบบลดมาครึ่งหนึ่งให้ประเทศที่รายได้ปานกลางประเทศยากจนให้ซื้อราคาทุนเนี่ย แล้วก็ติดต่อไปแล้วนะไม่มีใครซื้อ มันเขาไม่ได้พูดถึงเมืองไทยนะแต่มันรู้สึกว่ามันกระทบเมืองไทยเต็มเหนียวเลยอ้าวนี่ไงที่มีข่าวว่าเขาติดต่ออยู่ตลอดไง
มันกระทบเมืองไทยเออ ตั้งแต่ต้นแล้วไง
เขามาพบตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยไม่ซื้อใช่ป่ะ
เออ ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งพี่ถึก
นี่คือพอวัคซีนขึ้นมาอีก เออจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราก็เจรจามาโดยตลอดนะไม่ใช่เพิ่งจะเจรจากันแต่ข้อมูลต่างๆจะอยู่ภายใต้ที่ทำการสัญญาร่วมกับไฟเซอร์ในการไม่เปิดเผยข้อมูลจริงๆแล้วก็สั่งจองแล้วละสิบยี่สิบล้านโดสแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงนาม
อ๋อ
กว่าจะได้มันอยู่ไตรมาสที่สามที่สี่พูดยังไงก็เข้าตัว
ถ้าถ้าถ้าติดต่อจริงน่าจะเปิดเผยตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ
โอ้ โอ้ยคือถ้าติดต่อจริงก็ควรจะสั่งไปแล้วไง
ค่ะ